เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ชุดสีสวยๆเลยครับ สีแดงน้ำเงินนะฮะ สีสวยๆเลย สวยมากๆ รถสภาพคือใหม่สุดๆไปเลยนะครับ เจ้าคันนี้นะ เครื่องเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับ เจ้าคันนี้นะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมทรงซิ่งมากเลยนะ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติครับลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆไปเลย ชุดสีใหม่กริบเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลย แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลย ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานมากๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โลครับลูกค้ามาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย อ่าท่อเดิมเดินเบาๆนะฮะเสียงนุ่มๆเพราะๆนะครับผมเจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับลูกค้าขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ